ขณะเดียวกันนะคะเลขาปปช.ก็เปิดเผยว่าพร้อมดำเนินการตามขั้นตอนจากคดีนี้นะคะนายวรวิทย์สุขบุญค่ะเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าเลขาปปช.ได้พูดถึงกรณีที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะแล้วก็นักศึกษาทั่วประเทศจะมายื่นเรื่องต่อปปช.เพื่อขอให้ตั้งกรรมการไต่สวนอัยการที่เกี่ยวข้องก็มองแล้วเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยสุจริตหรือไม่หากมีการยื่นคำร้องเข้ามาก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการเรื่องนี้ปปช.พร้อมดำเนินการหาข้อเท็จจริงตามกระบวนการแล้วก็มั่นใจว่าจะใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวไปฟังเสียงของเลขาปปช.กันค่ะ
ฮะ
แล้วกำลังหาข่าวอยู่
ฮะ เดี๋ยวถ้ามีคนเขาร้องมาร้องอ่ะ
ใช่เราจะทำไงต่ออันนี้หนูจะถามขอนิดนึงได้ไหมคะ
ครับแล้วทีนี้กระบวนการ เอาสั้น
เออ
สั้นๆนะคะ
ๆจะได้ดูจะให้กปปช
เอ้า
active หน่อย
เมื่อเขาร้องมาเราก็ดำเนินการตามกระบวนการแค่นั้นแหละ
เราจะได้
แล้วต้องดูข้อเท็จจริงยังไงบ้างอะไรเงี้ยต้องรวบรวมข้อเท็จจริงใหม่อะไรไหม
อืม
อาจจะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา
ก็เป็นกระบวนการสอบสวนนั่นแหละประมาณนั้นไม่ต้องหรอก
สักนิดได้ไหมอาจารย์
นะคะนิดเดียว
มันน่าจะไม่นานหรอกไม่เอาไม่เอา
เอาหลักการก็ได้ค่ะ
ให้หน่วยงานอื่นๆเขาทำก่อนตั้ง3คณะแล้วตอนนี้
มีคนจะไปยื่นปปชไงคะ
มายื่นเดี๋ยวเราก็รับไว้
แล้วปปช
แล้วก็เข้ากระบวนการของเราแล้วก็เรื่องนี้ประชาชนสนใจเดี๋ยวเราเร่งดำเนินการ
แล้วต้องไปเอาความเห็นจากกรรมการสอบของอาจารย์วิชาอะไรอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
อยู่ในกระบวนการนะทั้งหมดแหละ
เอาพูดในหลักการ
ไม่พูดไม่เอาไม่เอา เอาเถอะแค่
นี่แหละครับปรากฏการณ์บอสกระทิงแดงหรือบอสทายาทอยู่วิทยา วันนี้กลายเป็นเผือกร้อนนะครับถามใครก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวไม่เคยผ่านตาผบ.ตร.ซึ่งรู้ทุกเรื่องในสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ก็บอกว่ามอบอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้กับรองผบ.ตร.แต่ละคนมอบขาดแล้วขาดเลยไม่ไปยุ่งเกี่ยวปปช.ก็บอกว่าไม่ขอพูดเรื่องนี้อัยการบอกว่าขอกลับไปตั้งหลักก่อนนะคุณผู้ชมครับแต่ทั้งหมดเรื่องนี้ก็จะย้อนกลับไปถึงตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำให้กฎหมายกลายเป็นเครื่องหมายข้อกังขาที่เกิดขึ้นในหัวใจคนไทยว่าคุกมีไว้ขังเฉพาะคนจนหรืออย่างไรนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ